ชายไทยบุกห้องพักแรงงานต่างด้าวเขมร รัวหมัดไม่ยั้งหลังแอบย่องเข้าห้องลูกสาวค่ะ คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังเป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นไวรัลอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ โดยในคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยนะว่ามีชายคนหนึ่งค่ะ ยืนพูดอยู่ด้านหน้าประตูห้องของห้องนึง ด้วยถ้อยคำที่ก็บอกว่ามีอารมณ์เลยนะคะ เรียกว่าโมโหเลย โดยจากเหตุการณ์เนี่ยสรุปใจความนะคะได้ประมาณว่ามาถามหาค่ะว่าใครกันที่เป็นคนไปเข้าห้องลูกสาวของชายคนนี้ โดยก็จะมีการพูดถึงพฤติกรรมที่ สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะคะ โดยหลังจากพูดคุยแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องนะก็เลยได้มีการแลกหมัดกันค่ะ ด้วยท่าทีของฝ่ายแรงงานเขมรเนี่ยมีการจ้องหน้านะจ้องจะเอาเรื่องอะไรแบบนี้ ชายคนนี้ก็เลยแลกหมัดไป1แมตช์นะคะ ด้วยคนถ่ายคลิปเองเนี่ยตอนแรกบอกว่าอย่าพี่อย่า พอสักพักเพื่อนตัวเองเสียเปรียบกลับบอกให้เลยว่าต่อยต่อยต่อยนะคะ ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์เนี่ยชุลมุนวุ่นวายเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะคะว่าสาเหตุของการจัดไฟนี้ไป1แมตช์เนี่ยกลุ่มชาวเขมรคนนี้เขาไปทำอะไรไว้กันแน่นะคะ แอบเข้าห้องลูกสาวเขาจริงไหม แล้วถ้าใครรู้ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ส่วนไฟนี้จะมันแค่ไหนไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ
เนี่ย
เลย
ถ้าไม่ใช่พวกมึงแล้วใคร
ไม่รู้
อ้าวเขารู้กันหมดแล้วมึงใครรู้ไหม
อยู่ที่นี่มีที่พวกผมแล้วดูดบุหรี่อะ
ถ้าไม่ใช่พวกมึงแล้วกูกระทืบมึงนะถ้ามึงบอกว่าไม่ใช่พวกมึงใช่ไหม
แต่ผมดูดจริงแถวๆนี้
มึงบอกว่าไม่ใช่พวกมึงใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าพวกผมแต่ไม่ใช่ว่าพวกผมคนเดียวหรือไงดูแถวนี้ ที่ดูดบุหรี่
มึงจะเก๋ากับกูนะกูบอกไว้ก่อนกูบอกไปก่อน
ผมไม่ได้กล่าวพี่
กูยึดซอยได้เลย
ตรงๆ
กูบอกไว้ก่อน ถ้ามึงอยากอยู่สงบมึงก็อยู่ดีๆกินดีๆกูไม่ว่ากูไม่หาเรื่องใครกูคนไทยแล้วกูไม่หาเรื่องใครอยู่แล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่หาเรื่องบางทีพวกผมขึ้นมาทางนู้นแล้วพี่ก็พูดบอกว่าพวกผมมองหน้าพี่
ก็มึงมองไหมมึงดูไหม
เอามัน
อ้าวแล้ววันนั้นใครจะไปเข้าห้องลูกสาวกู
ไม่ใช่บางทีผมก็เลิกงานก็ขึ้นมาข้างบนมันก็ต้อง ถึก พี่ใช่ไหม บางทีพวกผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
โอเคเดี๋ยวฟังกูก่อนวันนั้นใครจะเข้าห้องลูกสาวกู
ไม่รู้
พวกมึงนี่แหละ
พวกกูผมไม่รู้
เอาลูกสาวกูไปชี้ไหม
ผมไม่รู้
นี่กูยังไม่ อารมณ์ดีกับพวกมึงนะกูไปแจ้งเจ้าของหอนะพวกมึงอย่าปีเข้าไปหาลูกสาวกู
แจ้งเลยแจ้งเลย
มึงจะไปปั้มลูกสาวกูหรือไง
แจ้งเลยผมไม่รู้
โวย พวกมึงนี่แหละ
แต่ผมไม่รู้แต่คนอื่นผมไม่รู้
ถ้าชี้ตัวน่ะมึงเอาไหมให้ชี้ตัวไหม
ผมไม่รู้แต่คนอื่นผมไม่รู้
นั่นเลยเด็ก
อ้าว
มึงก็ต้องควบคุมพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงมากี่คนมึงอยู่กันกี่คนห้องเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปบอกเดี๋ยวมึงอยู่กันกี่คนนะตามหลักคนนอกเข้าไม่ได้นะถ้าไม่ใช่เช่าหออยู่เนี่ย
บอกเลยบอกเลย
ฮะ
บอกเลย
มึงเดินกันเป็นพันละวันเลยทั้งวันเนี่ยเข้าเข้าออกเนี่ย
บอกเลย
เดินไปเดินมาเนี่ยมึงเดินวันทั้งวันมึงเดินกี่เที่ยว
บอกได้เลยพี่บอกได้เลย นะ ตามสบายเลย
โอเคนะ
โอเค
รู้เรื่องนะ
เอาไว้นั่นแหละ
มึงรู้เรื่องนะ อันนี้ไทยกับพวกมึงน่ะมึงรบกันอยู่เนี่ยมึงรู้อ่ะ
ไม่รู้พวกผมไม่รู้ พวกผมไม่รู้กฎหมายพี่
กูเกลียดพวกมึงอ่ะ
เข้าใจไหมพวกผมไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
กฎหมาย บางทีคนอื่นเขาก็ไม่เกลียดแต่พี่คนเดียวเกลียดก็ได้
กูเกลียดมึงไง
นั่นแหละ
แล้วมึงทำหรือเปล่ามึงทำไหมมึงเสียงดังไหม
มีแต่พี่อะเกลียดอ่ะ เสียงดังพวกเสียงดังจริงพี่
อ่ะมึงจะตบให้มึงเสียงดังไหม ไอ้ยังมึงสู้เหรอ สู้กูเหรอ ลองกูเหรอเอามาดิ
อย่า
มึงออกห้องไม่ได้เลย
อย่า
มึงก็รุ่นไหนกูรุ่น
ผมก็รู้
มึงสู้เหรอมึงสู้กูเหรอเดี๋ยวมึง เดี๋ยว
เถียงกันพี่
เดี๋ยวเย็นนี้นะ มึงรู้เลยมึง ใหญ่อะมึงเก่าไหม เก่าไหมมึงเก่าไหม เก่าไหม หาเด็กเมื่อวันซืนอีก
ใจเย็นพี่
กูจะขี้ กูมึงว่ากูอายุเท่าไหร่ กู50 กว่าเลย จะตบ จะลองของไหม เดี๋ยวกูเอาปืนมามึงอยากลองของไหม มึงจะ นะ กูอยู่มานี่10 กว่าปีกูอยู่หอเนี้ยไม่มีใครเดือดร้อนเลยพวกมึงมา ไอ้เหี้ย มึงเก่าเหรอมึงว่ามึงเก่าอ่ะมึงอยู่ประเทศมึงอ่ะมึงกลับมามึงมาทำงานประเทศไทยมึงเก่าอ่ะ มึงเก่าไหมมึงเก่าใช่ไหม มึงมีกี่คนเนี่ยมึงนับมาเลย กูมีเป็นร้อย มึงจะเอากับกูไหม มึงอยากทำงานไหมหรือว่ามึงจะกลับประเทศมึง ฮะ มึงจ้องหน้ากูมีอะไรจ้องหน้ากูมี
พี่ ใจเย็นพี่
ฮะมึงจ้องหน้ากูมีอะไร
ใจเย็นลูกพี่
โอเค มึงจ้องหน้ากูอะไร มึงรุ่นไหนมึงอายุเท่าไหร่ มึงอยากลองของใช่ไหม เนี่ยถามลูกพี่มึงอยากลองของใช่ไหม มึงอยากลองของใช่ไหม
พี่ใจเย็นลูกพี่
อยากลองของ อยากลองของ
ตาเลยตาเลยตาเลยชนะเลยตาเลย ตาเลยตาเลย ตาเลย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 มึงก็จกลัน ใจเย็น รู้รู้เว้ยรู้รู้เว้ย รู้เลยตามไม่รู้รู้ก็บอกจนไหนก็จกเลย
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
จะยอดตัวจะยอดตัว
ตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
จะยอดตัวจะยอดตัว
เดี๋ยวมันตาย เออ พอไหม นี่คือเพื่อนน้องนะไม่ทำมันนะโอเค
ใจเย็นพี่
มึงหยุดไหม มึงเล่นกับกูนะ เออมึงอยากไปทำงานไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอมึงหนักกว่านี้
ใจเย็นพี่
ยังเลย หนักกว่านี้ น้อง
ใจเย็นใจเย็นพี่
มึงทำเป็นซ่าสิบหาย
พอพี่เขาลองแล้วเขาลองแล้วพี่ พอละ
ทีไปเอาปืนพ่อมา เดี๋ยวเอาปืนพ่อมา เอาปืนมา
Rồi tạ lời hệ lời tạ thì nó anh em.
Cái này thì chưa hay.
Nơi cái này là hình này.